แก้วนี้ใส่อะไรหนู เจน
น้ำร้อนน้ำชา
อันนี้น้ำร้อนใช่ไหม
ใช่
ใส่น้ำร้อนสักครู่หนึ่งเอาชาใส่เลยเดี๋ยวชาไม่ละลาย
ไม่แล้วไอ้ของที่แช่ไว้ในตู้เย็น
เจ๊
อ๋อ
จะให้นวลนางพี่แก้วน้องฮักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้อง ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องใจ ไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ ไปตายนั่งก็ บ่ว่า ให้ปีนลักใส่หน้าผากระโดดลงมาบนพื้นดินก็เอา ใส่ เขา ดังกับโบน้อง
ชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาหรติสมิงเทวาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุ
เรื่อย นะครับปีหนึ่งเราจึงมาสร้างความดีกันมาเคารพครูบาอาจารย์ มาประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคลเดี๋ยวช่วยช่วยหาที่ว่างให้ พระอาจารย์เนาะหาที่ว่างให้พระอาจารย์ได้วางวางลงนั่นแหละโอ้เนี่ยเป็นบุญใหญ่เป็นบุญกุศลที่มั่งมี นะครับใครที่นำใบสีมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยนะครับมาก่อน อยู่แค่นี้ ไม่เป็นไรเอาใส่ขันพวกนี้เนี่ยใส่ขันพวกนี้เนี่ย ใส่ขันใส่ขันได้เลย ไอ้นม ต้องนั่งใหม่ครับ
ขว
นัตัถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังครังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมัสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังครังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังครัง
ญเอ่ ย โอ้ขว ญ ขวัญ ใบสี จงเวียน เทียน ขอให้ โชคดี นี้มาเวียน ขวัญเอ๋ย จงมา ให้เลิก เปิดใบสี
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพัง อปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ทวารตเย นะตะกัง สัพพัง อปราทัง ขมะทะเมพันเต โอกาสะ ขมามิ พันเต หากข้าพเจ้าทั้งหลาย จงใจ หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระหันทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึง ผู้มีพระคุณ และเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจ ขอได้โปรด อโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยเทอญ เอาถวายต่อครูบาอาจารย์นะครับ
จับจับต่อกันจับต่อจับต่อกันจับ รับรับรับไปตั้งไว้นู่นเลยวาง วางวางวาง
ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับไม่ต้องไปไหน
ตั้งไว้ตั้ง
จะได้ออกแว่นเลยนะครับจะได้เสร็จพิธีเราเลย
นั่งเรียงกัน
นั่งนั่งเป็นแถวอะเป็นแถวอะ
เว้นเว้นแค่ช่องว่าง
เอ้ยขวัญมา จงอยู่เย็นเป็นสุข อย่าได้ทุกข์ใจเลย วันนี้ได้มาไหว้พระรวมกัน
แบมือแบมือเลยแบมือ
ขวัญเอ้ยขวัญ
ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
จงมา
ลุกเลยลุกเลยลุกเลยเออลุกได้เลยไปไปไป
เออขวัญเอ๋ย ให้อยู่เย็น เป็นสุข
ตามตามไปหาที่วางตามหาที่วางตามไปหาที่วางระวังนะเดี๋ยวไอ้พวกจะ
นุพี่นุพี่นุเข้าไปวางใบสีให้พระอาจารย์
หล่น
พี่ก็ถวายพระอาจารย์ที่ไม่ทัน พระอาจารย์เขาพวกที่มีเขาเอามาเต็มเลยนะ ใบสี อ่าใครมีใบสีมายกมาให้อาจารย์เลยนะ
ไม้ไม้ไม้
แก่ๆ
เดี๋ยวละ
เออออกทางด้านนี้เลยออกด้านนี้เลยครับขอขอให้ต่อทางด้านนี้นะครับต่อด้านนี้เออ เอา นี่แหละนี่แหละค่อยๆลูกค่อยๆลูกไอ้ลูกชายเนาะเดี๋ยวขอนั่งเนาะนะขอนั่ง เออ ครับนี่เด็ดที่บุญบารมีในวันปีหนึ่งเนี่ย พระอาจารย์เนี่ยจะทำให้กับลูกหลานครั้งหนึ่งนะครับทำครั้งหนึ่ง ถือว่าพวกเรานั้นได้มาพร้อมใจมา คารวะครูบาอาจารย์ ครูคนแรกคือพ่อแม่ แต่ครูคนนี้นั้นสำคัญยิ่ง บอกได้เลยว่าการที่เราจะอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์หมดเสนียดอย่างไรด้วยบุญบารมี บุญบารมีอันยิ่งใหญ่ ที่พระอาจารย์ให้กับลูกให้กับหลาน